เปรมวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
ไทยพาวิเลียน
ครับ
ใช่ครับผมก็เนื่องในวันนี้เราได้มามีโอกาสมาร่วมงาน
ใช่ครับ
Thailand Pavilion นะครับผมก็เป็นอ่าเป็น
ครับ การเปิดตัวตึก
ถูกต้องครับผมที่
นิทรรศการไทยที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นฮะ
ถูกต้องครับผมก็อ่าอาคารเนี้ยออกแบบด้วยการแบบเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยของเราไปเผยแพร่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
อืม ครับผม
ใช่ครับผมก็บอกเลยว่าบ่งบอกความเป็นไทยแน่นอนไม่ใช่แค่ตัวอาคารนะครับผมรวมถึงนิทรรศการที่เขาจัดในนั้นด้วยก็จะมีทั้ง่
และละ ใช่ ใช
ศิลปวัฒนธรรมอาหารความเป็นอยู่รวมถึงนวัตกรรมทางการแพทย์
ครับ การแพทย์ด้วย ใช่ฮะ
ถูกต้องครับผมก็ใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นโอซาก้านะครับไปดูได้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
ครับ ครับผม
ใช่ครับผม
เมื่อกี้มีเปิดตัวแมสคอตน้อง
ใช่ครับผมก็
น้องภูมิใจ
ถูกต้อง
ชื่อน้องภูมิใจน่ารักมากฮะ ซึ่งเหมาะกับแคมเปญนี้มาก
ใช่ครับ
ซึ่งน้องเป็นตัวขาวแล้วมีเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ใช่ครับ เฉลียวครับ
เฉลียวข้างบนก็สื่อถึงความเป็นไทยได้ฮะ
ใช่ครับผม
น่ารักมากๆ
ใช่ครับผมเฉลียว
เฉลว
โชเหลวใช่ครับผม
แล้วพอเราวันนี้พอได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบอยากไปเที่ยวไปชม
โอ้ยอยากอยากไปมากเรารู้สึกว่าอ่าการออกแบบเขาจะพูดว่าไงเดียเขาเรียกว่าแบบผสมสภะผสมผสานเขาอ่าแบบรูปแบบสมัยใหม่ด้วยมันไม่ได้ทำให้เรามองแล้วเบื่อเรารู้สึกว่าเอ้ยน่าไปมากๆจริง
อืม ครับ อืม ครับผม อืมใช่ แล้วทำให้ประเทศไทยตึกของเราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ในสายตาของชาวสากลมากขึ้น ชาวโลกมากขึ้นนะฮะ
ๆใช่ครับ
ด้วยด้วยด้วยความที่ปีนี้มี เอ็กซ์โป ที่เป็นระดับโลกเนาะ
ใช
แล้วประเทศไทยเราก็ได้มีโอกาสไปเปิดนิทรรศการที่นั่น
่
ตึก เอ่อ พาวิเลียนที่นั่นก็ โอ้โห น่าจะดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวเยอะมากๆฮะ
ใช่ครับผมก็นอกนอกจากการอ่าเปิดตัวอาคารแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมด้วยนั่นเองก็คือ
ครับผม
Thai Smile Expo นั่นเองครับผมก็คืออ่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนนะครับผมร่วมกันส่งรอยยิ้มเข้ามา
ครับ
รอยยิ้มแห่งความประทับใจของทุกคนเนี่ยครับผมส่งเข้ามาได้แล้วก็ใครที่มียอดไลค์ถูกไหม
อืม เยอะที่สุดครับผม
ถูกต้อง
ก็จะได้รับตั๋วไปกลับนะฮะ กรุงเทพโอซาก้านะฮะจำนวนสองที่ฮะ
ใช่ครับผม ถูกต้องไปเป็นคู่อ่า
พูดอย่างนี้เราก็ต้องเอากล้องขึ้นมาถ่าย
ถูกต้อง
ได้ถ่ายหรือยังได้ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไปเยอะมากครับผม
ถ่ายแล้วครับ ถ่ายไปเยอะมาก
อ้าวแล้วใครจะสู้เราได้ทีเนี้ย
เฮ้ย ไม่ เราเรา
นะ
เราเราแค่สาธิตวิธีการเล่นนะ
ใช
ใช่แต่ต้องให้แบบผู้โชคดีจริงๆเข้ามาดีกว่า
่
เออ
ใช่ครับผม
อันงั้นฝากเชิญชวนอีกทีแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ฝากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะฮะ
ได้ครับ
มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะฮะ เพียงแค่ท่านถ่ายรูปจะยิ้มเล็กยิ้มน้อย จะยิ้มแบบไหนก็ได้ยิ้มตามสไตล์ท่านนะฮะลงทั้ง
ครับ
เอ่อ Instagram และ Facebook ของท่านพร้อมติด แฮชแท็ก ยิ้มไทยไป Expo สองพันยี่สิบห้า ฮะ ไงก็ฝากด้วยครับผม
ใช่ครับ ครับ
ยิ้มเล็กยิ้มน้อยเป็นไงนะ
จะยิ้มมุมปากหรือจะยิ้มแบบนี้
ยิ้ม ยิ้มไม่เห็นฟันหรือยิ้มอะไรยิ้มได้หมดครับผม
สามารถยิ้มได้หมดฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะซึ่งเราเองก็เดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ถูกต้องใช
ใช่ฮะก็หวังว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะไปเยี่ยมชมตึก
่
Thailand Pavilion เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะสิ้นเดือนนี้เรามีไป fan meet เป็น fan day ดีกว่าครับผมใช่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อ่าที่โตเกียว
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง fan day
อ่าถ้าพูดถึง Fan Day ที่ที่เราเคยจัดมาที่ประเทศไทยนะครับก็จะเป็นเชิงแบบ ไม่ใช่เป็น full แบบ
full คอนเสิร์ต
เขาเรียกอ่า full คอนเสิร์ตใช่ก็จะเป็นแบบ
แต่จะเป็นการที่จะได้เจอใกล้ชิดกับแฟนคลับครับผมเป็นการพูดคุยบนเวทีรวมถึงการเอ่อเล่นเกม
ถูกต้อง อืม เล่นเกมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีมวลแบบการได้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 อยู่ใกล้ชิดกับเขามากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็อันนี้เป็นอีกครั้งที่แบบได้มีโอกาสได้ประเทศไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ครับ
ปกติได้ไปหาแฟนๆที่ญี่ปุ่นบ่อยไหมสำหรับ
ก็
ถ้าพูดถึงก็บ่อยนะ
ที่ผ่านมาค่อนข้างบ่อยฮะก็มีโอกาสเอ่อ
ใช่ใช่
ก็ไปตลอดฮะเพราะว่ารักรักรักประเทศญี่ปุ่นมาก
อืม
อ่
ครับผม
ๆครับผม
า
<laughs>
รักจริงๆฮะ
เอออะ แล้วครั้งนี้ไปมันจะต่างอะไรกันยังไงบ้าง
ใช่ไหมชอบ
ครั้งนี้ไปจะต่างไหม
นี้ ผมว่าหนึ่งเลยคือเราไปในฐานะ
น่าเป็นอืม
จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ใช่ครับ
ที่
เป็นครั้ง
ผม
ญี่ปุ่นครั้งแรก
แรกที่
ไปครั้งแรกและก็เป็นอีกครั้งแรกที่จะมีการจัด Fan Day ที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับผมเพราะเราอย่างที่รู้กันก็คือเราเคยจัดแค่ที่ประเทศไทยนั่นเอง
ใช่ฮะแต่เราไม่ได้ไปสองคน
ใช
เรามี่ตั้งสี่คน
ถูกต้องครับผม
นั่นก็คือพี่เกรทอินฮะ
อ่า
แล้วก็ อูบูมใช่ฮะ
อ่าใช่ไปด้วยกันกับเรา
อืมเพราะว่าแฟนคลับคุณอ่ะไปฝากคุณไว้กับอูบูมแล้วนะ
ฮะ
อะไร
เราฮะ
ใช่
คือ
เขาบอกว่าฝากเลี้ยงบุ๋น-เปรมด้วยนะ
แต่บุ๋น-เปรมอายุเยอะกว่านะ
อ๋อ
<laughs> ใครดูแลใครกันแน่เนี่ย
เออเอาใครจะไปเลี้ยงใครใช่ไหม
เขาดูมีคุณอาวุธเยอะกว่าใช่ไหม
อืมเป็นไงแบบเป็นครั้งแรกที่ได้เจอแบบว่าแก๊งๆกันไหมยังไง
ก็มีโอกาสได้เจอแล้วนะฮะอย่างอูบูมก็มีโอกาสได้ไปตอนนั้น
อืมใช่ใช่ใช่
school tour
ใช
ส่วนพี่อินกับพี่เกรทก็เพิ่งไปอิตาลีด้วยกันมา
่ โอ้ย
โอ้
สนิทเลย
สนิทเลย
สนิทเลยสนิทเลยเรารู้สึกว่า น้องๆน้องๆในค่ายเนี้ยเข้าไม่ได้เข้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าด้วยกันยากอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ได้เข้ากันยาก
<laughs> ไม่ได้เข้ากันยากใช่ใช่เรารู้สึกว่าน้องเขาแบบรุ่นเดียวกับเราอะเนาะยี่สิบนิดๆอ่ะมันก็เลยอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เกรซพี่อินก่อนหน้านี้ที่ไปลงด้วยกันอ่ะ
ครับ
มันละลายพฤติกรรมกันยังไงห
โอ้โ
รือว่าไม่ต้องเลย
โอม
ห
เดินไปตบปากได้เลย
จริงๆพี่อินพี่อิน เป็นคนที่พูดเก่งมาก
ถูก
เป็นคนเริ่มต้นบทสนทนาที่แบบดีมากๆฮะ
คือ ใช่ใช่ใช่ถ้า
เลยทำให้เรารู้สึกไม่เก่งอะนะ
ถ้าใครเคยเห็นพี่อินทางทางแบบอ่ะทางทางสื่อหรือทางอินสตาแกรมเขาอะเขาดูเป็นแบบคนที่แบบเรียบร้อยเนียบในทุกๆอย่างแล้วก็แบบเป็นคุณชายอะ
อ่า
แต่ก็เนียบจริงแต่ว่าแบบ friendly
แต่แต่แกเนียบจริงใช่แต่แก friendly แล้วแกบอกว่าแกแกไม่ได้ไม่ใช่คุณชายขนาดนั้นแกก็ลุยๆเหมือนเราเนี่ยแหละเรารู้สึกเอ้ยเออ
อืม
เอาจริงเห็นแค่ภาพอะไม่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 ได้รู้สึกว่า แกแบบถ้าถ้ามันได้รู้จักตัวจริงแกอะจะรู้ว่าแกเป็นคนดีและน่ารักมาก
น่ารักมาก
ใช่
รวมถึงพี่เกรซด้วย
ใช่ใช่พี่เกดก็น่ารัก
คุณกับพี่เกรซต้องคุยเรื่องเข้ายิมกันแล้วไหมหรือยังไง
รู้ไหมตอนตอน
หรือปล่อยพี่เกรซไป
ตอนไปโรมอ่ะพี่เกดชวนไปวิ่งที่โรมแบบไปวิ่งแบบเขาเรียกว่า
ตอนเช้าฮะ
คันที่รันอะไรอย่างเงี้ยเออไปออกกำลังกายยามเช้า พี่แกล่อวิ่งไปสี่กิโลวิ่งไปยังโคลอสเซียมอ่ะนี่เราไปเลยพี่ไปเลยไม่อะไรดีกว่าเนาะ
เออคือเราไปแต่เราปล่อยเขาไป
อืม ปล่อยเขาไปดีกว่าใช่ใช่เขาวิ่งเช้า
เขาวิ่งตอนเช้าไงฮะ วิ่งตอนเย็นก็ไม่ไปเหมือนเดิมครับ
อืมจะกี่โมงก็ไม่ไป
งั้นงั้นที่ญี่ปุ่นเตรียมตัวรับมือนะคะ
<laughs> หาความหนาวขนาดนั้นไหวเหรอ
ความหนาว เออเขาอาจจะฟิตก็ได้นะ
ไม่แต่แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปวิ่งเหมือนกันใช่เพราะการการวิ่งคือมันมันไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเดียวมันมันได้แบบไปเห็นบ้านเมืองของเขาด้วยใช่ครับผมเพราะปกติเราก็แค่อ่ะนั่งอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราวิ่งมันจะได้
อืม
feel อีกแบบหนึ่ง ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับคุณเปรมปีนี้คือแบบเตรียมไปเจอแฟนๆแบบต่างประเทศกันแบบว่าบินเป็นนกเลยไหม
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นฮะสิ่งสิ่งแรกที่เราสองคนโฟกัสคือการถ่ายซีรีส์ก่อนฮะ
อ่า
ต้องครับผมใช่ใช่
ใช่ฮะเพราะว่า ปีสองปีที่ผ่านมาเราก็เดินเดินทัวร์กันโอ้โหสองปีเต็มอะฮะที่ไปต่างประเทศตลอด
แทบจะรอบโลกละมั้งแบบไปไปเกิด
สองปีแบบทัวร์ตลอดเลย
โอ
ใช่ฮะเกือบจะตลอดฮะเราเลยกลับมาโฟกัสที่การแสดงเราก็ได้บอกแฟนๆนะครับปีนี้อาจจะ
้
แฟนนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะเราก็ต้องเทคิวไว้ให้การถ่ายทำด้วยครับ
ไม่ได้เยอะใช่ ถูกต้องครับผม
อ่างั้นเข้ามาขนาดนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะครึ่งทางหรือยังหรือว่าตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ยังไม่ได้เปิดกล้อง <laughs> แต่มีเซอร์ไพรส์
ตอนนี้ใช่ แต่แต่แต่
มีเซอร์ไพรส์
ถูกต้องบทเสร็จแล้วและที่สำคัญคือวันที่แปดนะครับผมมีงานคือเปิดนิยายของเรารีแวม
อืม นี่ผมเซอร์ไพรส์มากพี่บุญ
ถูกต้อง
ผมเพิ่งรู้ว่ามีนิยายรีแวม
พี่ก็เซอร์ไพรส์พี่จะทำให้หนำ
ผมต้องซื้อมาอ่านนะผมบอกเลยจริง
ถูก <laughs> คือเรายังไม่ได้อ่านแบบบท overall ทั้งหมดเพราะเพราะตอนท้ายที่ติดนิดนึงคือตอนช่วงตอนจบใช่ไหม
เออ
ๆใช่
เราก็ยังไม่ได้อ่านจนเนี่ยมีนิยายออกมาแล้วก็ฮะมีนิยายด้วยเหรอ
อืม
ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเราที่เข้าไปสไตล์ลายเซ็นของเราเองนะครับเพราะต้องซื้อด้วย
อืม
ใช่
ครับเพราะเราก็ต้องซื้อไปอ่านเหมือนกันฮะ
ใช่ใช่
ถึงตอนนี้คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่านิยายจะจบยังไง
ยังไม่รู้มัน
ยังไม่รู้ครับผมพูดจริงยังไม่รู้ฮะ
ใช่ครับ
เออ อ่ะกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็ยังเป็นแวมไพร์
เป็นแวมไพร์จะออกแนวแฟนตาซีหน่อยๆเป็นอ่าถูกต้องครับผมก็เอาจริงๆคือเรื่องนี้เราตั้งใจกันมากๆนะครับแบบพอช่วงนี้เราก็อ่าเริ่มเริ่มอ่า
แวมไพร์ฮะ ใช่โรแมนติกแฟนตาซีครับผม ครับ ออกกำลังกายแล้วก็
ออกกำลังกายมากขึ้นดูแลสุขภาพมากขึ้น
ไปให้ความสำคัญกับการเรียนการแสดงเพิ่มขึ้นนะฮะ
ถูกต้องใช่
ก็ใกล้ช่วงแล้วเราก็ต้องแบบเคาะสนิมหน่อยสนิมเดิมก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย
อืมใช่
มันยังไงมัน
<laughs> เงาะแงะไปหมดแล้วพวกผมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพุ่มกับด่าฮะ
เอออ๋อเหรอคุณคุณกลัวตรงนี้
เออ
ก็ก็เราก็
คุณอโลนิว
เราก็ทำงานตรงนี้เราก็ทำให้เต็มที่ฮะ
ใช่ใช่เพราะมันเป็นอาชีพของเราเนาะเราก็อยากทำให้มันดีที่สุด
ที่พี่นิวใช่ไหมกำกับ
ใช่ฮะพี่อโรนิวฮะ
ใช่ครับ
คุณยังต้องปรับอะไรกับเขาไหมคือคือเขายังไง
จริงๆถ้าถามว่าปรับไหมคือเราอยากให้ไปแล้วให้เขาเห็นว่าเราก็พัฒนาขึ้นนะ
มันยังไง
อืมอืมใช
จริงๆการทำงานด้วยกันไม่ยากฮะกับพี่อโรนิวคือเราเข้าใจกันแล้วแต่ว่าเราแค่แบบอยากพัฒนา
่
ในส่วนของเราให้มากให้มากกว่าเดิมเฉยๆครับ
ใช่ใช่ โหพอตั้งแต่เชือกป่านก็สองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้วผมก็ไปเล่นซีรีส์อีกเรื่องนึงโอ้ก็โอ้นานอะผมหายจากการแสดงไปนานมาก
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้กลับมาครั้งนั้นมันกังวลอะไรไหมดูดูแบบเปรมดูกังวลนะ ดูแบบเอออย่างงี้ไหม
กังวลแล้วบทก็
เออใช่มันดูเครียดกับการจะเล่น
ตอนจบผมยังไม่รู้เลยแล้วนิยายผมเพิ่งรู้ว่ามี
<laughs>
นี่ดูกังวลไหมฮะ
เออ
ผมต้องกังวลไหม
ดูว่างเปล่า
เออมันว่างเปล่า
ผมต้องกังวลไหมไม่กังวลหรอกฮะจริงๆก็ทำหน้าที่เราก็วางแผนไปแล้วว่าพีเรียดไหนเราจะทำอะไรบ้าง
ใช่ใช่ อืม
เตรียมตัวว่าไม่รู้ต้องเจออะไรอะเนาะ
ครับผม
เออเอาบทนี้เขาเรียกว่าเป็นแวมไพร์
ครับ
ต้องทำยังไงอะไรยังไงไหม
ทำอะไรยังไง
กายที่
คือก็ก็มีการออกกำลังกายแบบเราเราอยากให้หุ่นมัน firm มากกว่าแต่ก่อนเนาะเพราะคือเราเป็นคนที่พอพอมีโรคหัวใจอย่างเงี้ยเราไม่กล้าออกกำลังกายเยอะแต่อันเนี้ยเราเราพยายามฝืนตัวเองเพื่อให้แบบมันมันเกิน limit แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ limit ที่แบบเอ้ย
มันเกินมันเกินควบคุมอะไรอย่างนี้
มันเกิน ใช่ใช่เราเราอยู่ในกับเรามีเทรนเนอร์ใช่เขาสามารถควบคุมเราได้ใช่ดูแลเราได้ก็จะพยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุดใช่ครับผมก็น่าจะ
มาดูแลให้เรา
ยากไหมหรอของตัวรับบทแวมไพร์ผมว่าก็ยากอยู่เพราะมันมันมันเหนือเป็นมันคือแฟนความแฟนตาซีอ่ะใช่ใช่ครับผม
มันจะต่างจากแวมไพร์ที่แบบทุกคนแบบอาจจะมีภาพแวมไพร์ในสายตาแฟนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแวมไพร์ของผมอาจจะกินกระเทียมก็ได้ฮะ <laughs> เขากลัวกระเทียมผมกินกระเทียมเลย
กลัวเลือดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะกลัวเลือด
หาแล้วจะอยู่ชีวิตมาได้ยังไงเนี่ยเอาชีวิตรอดมาได้ไงถ้าไม่กินเลือด
เราเน้นฉีกไงเน้นฉีก
อ่าเน้นฉีกก็ไม่แน่ไม่แน่เราเราอยากให้มันคือเราเคยคุยกับพี่นิวไว้ว่าเราไม่อยากยึดความเป็นแวมไพร์ของประเทศไหนเลยแล้วก็ไม่อยากให้ให้ยึดให้ให้มีประเทศไหนสักประเทศหนึ่งในโลกใบเนี้ยเราแค่อยากสมมุติมันขึ้นมาใหม่เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วคุณเปรมล่ะคะ คุณแบบว่าจะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนอกจาก
ก็ ถ้าถ้าช่วงนี้นะฮะน่าจะเป็นช่วงช่วงเตรียมเตรียมหุ่นให้ได้มากที่สุดฮะและขั้นต่อไปก็คือ
อืม
จะเป็นเรื่องการอ่านบทละการทำความเข้าใจกับบททำความทำการบ้านกับตัวละครฮะเพราะว่าเรื่องนี้มัน ผมได้รับสารเกี่ยวกับข้อมูลในบทมาน้อยมาก
คุณก็คิดตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
น้อยน้อยมากจริงๆฮะน้อยมากจริงซึ่งซึ่งแต่ผมก็เข้าใจเพราะมันเป็นวิธีการทำงานที่มาคือ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละใช่ใช่ครับเป็น
เป็น process ของเขา
process ของเขาเราก็เข้าใจเราก็พยายามทำเต็มที่ในหน้าที่ของเราฮะก็จะเป็น period ที่ผมวางแผนไว้แล้วว่าเดือนไหนเดือนไหนทำอะไรบ้าง
ครับผม
เดือนไหนถ่าย
อย่างนี้ก็เป็นการเข้มข้นของการถ่ายทำเนาะ
ถูกต้องครับผม
สาธุครับผมก็ขอให้บุ๋น-เปรมได้กลับมาสัมภาษณ์บ่อยๆด้วยครับ
อ่าอืมงานชุมๆนะคะงานชุมๆเออเอาจริงๆก็อ่านอกเหนือจากตัว Revamp เองเราก็ยังมีซีรีส์ของพวกเราของแต่ละคนเนาะที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับอ่านักแสดงคนอื่นด้วยของบุญก็จะมี Friendship Forever นะครับผมแล้วก็บทเพลงนั่นเองใช่ที่ร่วมกับ Ford Book
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ของเปรมจะมี
ของผมมีมูเตเลิฟครับผมใช่ฮะยัง่ไงก็ฝากด้วยครับ
ใช ใช่
อ่าโอเคครับเรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากๆนะฮะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไม่สัมภาษณ์นาน